สวัสดีครับพบกับสงกรานต์อีกแล้วนะครับ หนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยนะครับ วันนี้มาเปิดประมูลแบ่งปลากัดกันนะครับ Yellow Galaxy ครับตัวนี้ Yellow Galaxy ใส่เลือดสอง Black Light นะครับ โอ้โหใครรอ Yellow นะครับ ตัวนี้มาแล้วนะครับ มาดูทรงปลากันดีกว่า หน้าโค้งสวยได้รูปนะครับหัวเป็นหัวกระสุนเลยตัวยาวนะครับไม่ short body ฐานกระโดงกว้างหางกลางตึงนะครับแผ่นใหญ่ๆเลยใช้น้ำตัดสวยๆนะครับคมๆนะครับ ตะเกียบแตกหนึ่งข้างหนึ่งครับอีกข้างแตกสองนะครับ สวยๆเลยนะครับ แหม น่าไปทำเป็นพ่อพันธุ์เหลือเกิน ดูตัวเมียนะครับตัวเมียตะเกียบยาวมากเลยนะครับตัวเมียตะเกียบยาวมากนะครับเหมาะไปทำแพร่พันธุ์เลยครับ ไข่แน่นๆเลยครับไข่แน่นๆเลย ถ้าแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะครับ ผมจะแถมตัวเมียในคลิปให้ไปหนึ่งตัวนะครับ เอางี้ดีกว่าผมแถมตัวเมียให้สองตัวเลยเดี๋ยวผมหาให้อีกตัวหนึ่งครับ ในกล่องยังมีสามตัวนะครับ yellow ชุดนี้ไข่แน่นๆเลยนะครับ กติกาการประมูลนะครับเปิดหนึ่งร้อยใส่ใส่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ เวลาปิดการประมูลนะครับ ปิดวันที่ยี่สิบตุลาสามทุ่มครึ่งนะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับตัวนี้ pattern สวยๆเลย เคลือบขาวๆเลยนะครับ ปลามีขนาด หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับ ใส่ราคา slash เฟซบุ๊กให้ผมด้วยได้ง่ายต่อการติดต่อนะครับ ฝากติดตามผลงานช่อง YouTube ใน Betta Team ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อีกช่องทางการติดต่อนะครับสงกรานต์เอ็มลิส โอ้โหสวยมากครับ ถ้าชอบจัดไปเลยนะครับใครรอเหลืองๆอยู่ชอบจัดไปเลยครับ ขอแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ